อาคารสิ่งแวดล้อมโลกท้องฟ้าจำลอง อาคารที่หลายๆคนอาจจะมองข้าม แต่ด้านในเนี่ยว้าวมากๆ ไปค่ะ พาลูกไปเที่ยวกัน
อ่ะตอนนี้นะครับเราอยู่ท้องฟ้าจำลองนะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าตึกที่สามนะตึกชื่อตึกอะไรคะพี่โต
ใช่ตึกที่สาม สิ่งแวดล้อมโลก
ใช่แล้วค่ะ เป็นตึกสิ่งแวดล้อมโลก เป็นตึกที่เราไม่เคยเข้าเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าจะมีอะไรให้เราดูได้บ้างนะ ไป
ใช
นี่นะนี่เลย
่
ให้บัตรให้พี่เขาด้วย ขอบคุณค่ะ ว้าว พี่โตดู นี่ ว้าว มีผีเสื้อด้วยน้องอะตอม ว้าว นี่นี่ตอมนี่ตอมมีเต่าเต่าตอมตอมขาเต่า เต่า <laughs> มีเต่าด้วย ว้าว เป็นสามมิติเนาะเรียกอะไร
เดี๋ยวเต่ามันก็มาอีกนะ
ตอมขาผีเสื้อค่ะ
แม่ตัวอะไรอ่ะ นี่พี่โตกำลังหาสัตว์อยู่นะนี่พี่โตเจอกระต่ายละ
นี่
นี่กระต่ายพี่โต
นี่นี่
พี่โตต้องเหยียบเรียกมันก่อนนะ
นี่มี spider น้องอะตอม spider
สไปเดอร์
ว้าว spider
นี่กระต่ายเอาเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ว่าทำมีงูด้วย
มีงูด้วยเหรอเนี้ย
spider มีงูอยู่ข้างบนด้วยน้องอะตอม นี่ตอมต้องมีงูอ๋อใช้เซ็นเซอร์ โอ้ ว้าว นี่อะไร
ทรัพยากรธรรมชาติ
ทรัพยากร เหรอคะนี่แตะเพื่อรับชม
ฮะ จุ๊บปุ๊บเอาจุ๊บปุ๊บ
นี่ ว้าว เป็นตึกที่เราไม่เคยมาเนาะ อ่าไปไป ไม่ ข้างบนเป็นอะไรคะน้องอะตอม ฮะ
ขวด ขวดน้ำ
ขวดใช่ขวดเต็มไปหมดเลย
นี่ วิทำเสียงเพลงได้ด้วย
ว้าว อะไร อันนี้ก็เขาก็จะเป็นคำบรรยายต่างๆสถานการณ์สิ่งแวดล้อมปัจจุบันใช่ไหม
จะเป็นเรียนวันที่
มลพิษทางสิ่งแวดล้อมสาเหตุที่เกิดปัญหามลพิษต่างๆเนี่ยนะเขาก็อันนี้อาจจะเป็นนิทรรศการของเขานะ เออมี พี เอ็ม สาม
มัน
ว้า
ข้างหลังเปิดแล้ว
อ๋อเลื่อนไม่ชมแล้วตัวให้เลื่อนได้นะ
คุณผู้ชม
ห้องนี้จะเป็นห้องแบบชั้นเดียวนะคะ แล้วก็ยาวๆเนาะ นี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรครับ ทิศทางสิ่งแวดล้อมโลกนะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
รอก่อนต้องขอสแกนก่อน
นี่คืออะไร
จุดสแกนเหรอ
คืออะไร ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
อ๋อวางต้นไม้
จุดสแกนเนี่ยจุดสแกน
ไหนสแกนแล้วทำยังไงลูก
แม่อ้วน หาดูนะปิโต ราเรียมนะแต่ปิโตอันนี้ปิโตราเรียมนะ
เรียกออกไปแล้ว
แม่เอา
การแยก
ถังขยะมีกี่สีครับ
มีสี่สี
ไหนตอนมีสีอะไรบ้างลูก
มีสีอะไร
ไหนสีบลูไหนสีน้ำเงินบลู
บลูอยู่ไหน
เอาไว้ทำอะไรต้องบอกน้องสิ
บลู
เอาไว้
ทิ้งอะไรคะ
เป็นเป็นทิ้ง
ขยะ นี่ขยะธรรมดานี่ไงแบบนี้นะ
ใช่ทิ้งขยะธรรมดา ทิ้งขยะธรรมดาสีแดง
นี่ สีแดง
สีแดงเนี่ย
ขยะอันตราย
สีแดงขยะอันตรายนะคะ
สี
ไหนสีเหลืองต้องอยู่ไหน
เหลือง สีเหลือง
ในสีเหลืองอยู่ไหนคะน้องอะตอม
เล็กคง
สีเหลือง
สีเหลืองทำอะไร
รีไซเคิล
สีเขียวสีเขียวต้อง
รีไซเคิล
สีเขียวทิ้งขยะเปียกนะ
ขยะเปียก
เขียวอยู่ไหนต้อง
ไหนสีเขียวอยู่ไหนชี้สิ
นี่
กรีน
กรีนอยู่ไหน
นี่
พี่โต้สอนน้องไว้ทำอะไร
ว้าว
นี่
ก็ตึกสามนะคะ ตึกสิ่งแวดล้อมโลกก็จะมีแค่นี้ค่ะเป็นตึกยาวๆนะ
เอามาแล้ว
แล้วก็เดินสั้นๆนะ มีแค่นี้
นี่แค่นี้เหรอ
เราก็จบหมดแล้ว
เตะถีบทั้งตึกเลย
ใช่ แต่มันเป็น interactive ทั้งตึกเลยนะ สวยงามมาก
มีตรงนู้นด้วยนี่นี่ โอ้มาเร็ว
อ้าวนี่นี่ อีกเอารอบโชว์มันสองโมงครึ่งอ่ะโต้
ดูตรงนี้
เอาเข้าไปดูได้ อันนี้เป็นเหมือนห้องวิธีทัศน์ แต่ว่าเรามานะไม่ไม่น่าจะตรงเนี่ย theater
นั่งได้นั่งนั่งนั่ง
สามร้อยหกสิบองศาแบบนี้ค่ะ นี่ อ๋อ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ เห็นไหม แต่เนี่ยเรามาไม่ตรงกับรอบว้าย
โอ้นี่นี่นกนก
นี่ เป็นนก เป็นอะไรดิ ว้าว เด็กๆ เราไม่ตรงกับรอบฉาย
นี่นี่นกจุ๊บ
รอบฉายรอบต่อไปไม่ตรงสองโมงครึ่งว้าวนกนกเนี่ยตองนกนกนก จับได้ไหม ว้าวเฮ้ย ห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่แบบว่า สวยงามมากๆเลยนะถ้ามันถึงรอบฉาย ว้าว
โชว์แบบโปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์
ถึงอาคารนี้จะเล็กนะแต่แม่ว่าเล็กแต่แจ๋วนะจิ๋วแต่แจ๋วนะ โอเคค่ะตึกสามของเราก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะตึกนี้นะจิ๋วแต่แจ๋วมากๆเลยนะคะนะก็ใครที่อยากจะมาชมนะคะความสวยงามของตึกนี้ก็มากันได้นะคะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะสำหรับตึกสามค่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปไหนต่อไปบ๊ายบา
โอเคครับ ใช่ ใช่ ครับ ใช่ ใช่
ย ไปอะตอม
ต่อมาเร็ว
มา